ปลาอิหยังใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุดปลารีดว่าติ ใหญ่กว่าปลารีด บ่มี ใหญ่กว่าปลารีดบ่มี ใหญ่กว่า ปลารีดก็ ปลารีดชุบแป้งทอดเลย หืม ใหญ่กว่าปลารีด อ่ะเจ้า อ่ะ อืม ทั้งครบพร้อมอืมสองดอก สี่ ดอกบ่ได้เจ้า โดด สี่เบิดมือแล้วมื้อนี่ เรียกว่า ปลารีดชุบแป้งทอดนี่หยัง เนาะตอบมา เออ สองดอกอีกแล้ว ปลารีดปลารีดชุบแป้งทอดว่าติ มีบ่ปลารีดชุบแป้งทอด เนาะ ถือกระถือ นี่ก็ปลารีดปลารีดชุบแป้งทอดว่าติ นี่ก็ปลารีดชุบแป้งทอด ครับ บ่มี ในสุดแล้วปลารีดชุบแป้งทอดนี่เนาะ เราบ่ได้อีกแล้วเจ้า เรียกว่า ปลาดุปลารีดชุบแป้งทอดคือ กระทะ ทอด ปลารีดชุบแป้งทอด ไปเจ้า อืม อืม เอา เอามาอีกเจ้า เรียกว่า กระทะปลารีดชุบแป้งทอดคือหยังอ๋อ โอ้ยอยากสองดอก ว่าปลารีดชุบแป้งทอดกระทะ ชุบแป้งทอดปลารีด ครับเนี่ย มีกระทะทอดปลารีดบอกว่า มันป่ายี่บ่ปลารีด ซื้อกระซื้ออ๋อ ความระหว่างกระทะ แป้งทอด อิหยังใหญ่กว่ากระทะ ชุบแป้งทอดปลารีด ก็ใหญ่ที่สุดแล้วนะ บ่มี ในสุดแล้วกระทะชุบแป้งทอดปลารีดเนี่ย เอ้า